เข้ามาอาศัยโลกสัวขู่สัวแามโบเมนบนยู่อันถาวนโลกเป็นหมองมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาผักขันค้นมีปัญญาเกษตรโฮจักสางนาาทำบุญเก็บเกี่ยวสัมภาระถ้ำเก็บกรรมบุญกุศลเพื่อนำผ้าดวงจิตดวงใจเจ้าของให้มันไปดีกว่าเขาให้มันไปดีไปงาม เพราะว่าถ้าบาบใดเขายัางว่าท่านถึงหมักผลนิผ่านการเวียน่หวาตายเกิดมีแน่นอนโยมจงหมั่นใจด้บาปมีจริงบุญมีจริงชาติหนาชาติคอนมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์มีจริงเฮตดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริงเดชัสวก็ยอมได้รับผลสวจริง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องตนจังสีหรือจังสีปพญญายามบ่าหายวันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์พยญายามสีเอากําไรให้มันเป็นชีวิตที่มีกําไรเข้ามาเยี่ยมมายาม,มีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกหนีบโดนกระทือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุดเพราะว่าเมื่อสิ้นลมหายใจปั๊บทุกอย่างขึ้นสู่ธรรมชาติ